อี พี นี้ครับครูครับเราจะมาเจาะลึกถึงสิ่งที่ทำให้พวกเราได้รู้จักในนามขุนอินครับเข้าไปเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ยังไงครับครูครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาประชันกันเหมือนในหนังอย่างนั้นไหมครับครู
เป็นอย่างนั้นแหละเพียงแต่ว่าเข้ามาแต่งเติมมาให้มันแบบเข้มข้นขึ้นหน่อยคือเรื่องจริงนะโหถึงให้รู้แพ้ชนะไปข้างตีไม่ทันกูเลยเงี้ยมันมันโหดไป
ครับ การตัดสินของการประชันของวงปี่พาทย์
เขาไม่มีกรรมการตัดสินนะให้ฟังกันเอง
ฟังกันเอง ในภาพยนตร์เนี่ยการตีระนาดเนี่ยฮะประชันกันเนี่ยสู้กัน มีเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างนี้ไหมครับ
มีจริงครับมีจริง มีจริงๆเลยสมัยก่อนมีจริงๆเลยฮะ
เป่าจากการเนี่ยเหรอ เป่าคาถาจากการนี่เหรอ
ใช่ครับ คุณพ่อผมเขาเรียนโอ้โห กำแพงแก้วเจ็ดชั้นเพื่อไม่ให้สิ่งของที่ฝั่งตรงข้ามเขาทำเข้ามา
โอ้เหมือนเป็นบาเรีย
ฮะทางทางคนเขาคนคนตรงนู้นเขามีคาถาเหมือนกันนะไม่ใช่วงเรามีวงเดียวนะฮะ
คุมนะ อ่า
ต่างคนต่างมี
คาถาหยุดฝนนี่มีจริงนะ
อ่านหมด มีครับมีครับ
คือเรารู้จักกันก็คือปักตะไคร้
ไม่ใช่เพราะว่าคาถาที่มันเด็กๆท่องสามจบ
ครับ
แล้วก็ปักไปเลยปักแต่ก่อนผมทำบ่อยนะโอ้โหฟ้าครึมๆเนี่ยโหเป็นวงกลมเลยแต่ว่าการฝืนธรรมชาติเนี่ยมันจะสิ่งไม่ดีกับตัวเองนะโรคภัยไข้เจ็บมันจะมา
ผู้สนับสนุนเทปนี้ของเรานะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับนี่คือเซรั่มบำรุงหนวดเคราบำรุงเส้นผมนะครับใครอยากที่มีผมดกดำมีหนวดเคราดกดำสวยงามฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับถ้าใครสนใจนะครับ add ไลน์เฟิร์มได้นะครับมี at ข้างหน้าด้วยนะครับเข้าไปสอบถามรายละเอียดต่างๆแล้วก็ซื้อกันได้เลยของเฟิร์มเซรั่มนะครับ ยังอยู่กับรายการคุยกับตำนานครับหนึ่งตำนานคนนี้ครับที่พวกเรารู้จักกันในนามขุนอินครับครูณรงค์ฤทธิ์โตสง่านั่นเองนะครับ อี พี นี้ครับครูครับ เราจะมาเจาะลึกถึงสิ่งที่ทำให้พวกเราได้รู้จักในนามขุนอินครับ ครูครับ ภาพยนตร์เรื่องโหมโรงนี้มันทำให้คนหันมาสนใจเรื่องของดนตรีไทย
ครับ
แล้วก็วงปี่พาทย์มากๆเลยนะครับครูครับ
ครับ
ก่อนที่ครูจะได้ไปเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ เขามีการหานักแสดงหรือว่าเข้าไปเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ยังไงครับครูครับ
ครับก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าลองที่คุยเมื่อ อี พี ที่แล้ว
ครับ
จะรู้ว่าที่นี่มีเด็กเยอะ
ครับ
เด็กที่ตีระนาด
ครับ
และยุคนั้นมีเด็กที่ตีระนาดเก่งๆฝีมือแบบชื่อโด่งดังในวงการดนตรีไทยก็มาหาที่เข้ามาถ่ายมาลอง casting ดู สี่ห้า คนอ่ะแล้วก็ ไอเด็กผมมันก็มันเขาก็ไม่ได้เรียนการแสดงมาด้วยครับเขาก็เรื่องความเป็นเด็กอ่ะสิบขวบเงี้ยตีๆไปมันก็มันมันก็ไม่รู้ทำยังไงผมก็ไปสอนให้เออทำงี้นะแล้วก็อย่ามองกล้องพอดีกล้องมันจับผ่านผมพอดี
ฮะ อืม
ไปเตะตาผู้กำกับ
ตอนแรกผู้กำกับยัง
ไม่เกี่ยวผมเลย
ยังไม่ได้หาตัวละครขุนอินเลยนะ
ไม่มีเลยไม่เกี่ยวเลย
เฮ้ย
เขามีตัวละครขุนอินอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมเขาก็แบบ
ครับ
หาตัวละครที่เป็น character มันตาดุ
อืม
มีพลังอะไรเงี้ยแต่เขาก็หาไม่ได้เลยเขาจะคิดว่าจะเขียนบทใหม่เพื่อข้ามข้ามขุนอินไปก่อนอย่างเงี้ยทำยังไงดีก็ยัง
พอดีมันหาไม่เจอนะ
หาไม่เจอก็ก็ก็เขียนก็ยังไม่ไม่ไม่ออกอีกเพราะว่ามันก็มันก็ยากนะเขียนบทไปแล้วเนี่ยแต่ว่าตัดตัวนี้ออกอ่ะเหมือนตัดตัวโกง
ครับ ครับ
แล้วจะทำยังไงกับมันดี ก็ก็หามานานมากจนกระทั่งมามาฟุกเจอผม
ครับ
ก็เลยเรียกเข้าไปคุย เข้าไปคุยว่ามีตัวละครตัวหนึ่งนะเขาบอกว่าผมผู้กำกับพี่อิทธิสุนทรเขาชอบตา มันต้องดุอ่ะคือต้องมองกล้องแล้วดุคนดูให้กลัวถ้าดุคนดูไม่กลัวพระเอกมันจะกลัวได้ยังไง
ครับ ครับ
มันก็กลัวไม่ได้เขาชอบตาแล้วก็ชอบใบเสร็จตีแล้วกระเพื่อมตรงเนี้ย
ครับ โอ้โหเขาดูขนาดนั้นเลยครับ
เขาดูไหนเลยเขาชอบตรงนี้เอง
แล้วครูก็เล่นได้อินมากเลยนะเป็นอีกหนึ่งตัวละครเด่นเลยนะ
ครับจริงๆแล้วมันอินเพราะว่ามันเป็นทางของเรามันธรรมชาติเราเราเล่นจริงอ่ะ
ในภาพยนตร์เรื่องนั้นน่ะ
ใช่ไหมไอ้ตาเราดุแล้วก็ดุจริงแต่ว่าเพียงว่าเขาเวลาถ่ายทำเนี่ยเขาจะมาแบบว่าบิ้วตาโตไม่พอโตอีกเหลือกอีก
โอ้
อะไรเงี้ยเขาจะบิ้วเขาเขาความเก่งของของของผู้กำกับเขาดูว่ามันยังไม่พอต้องเพิ่มพลังที่ตาอีกมองกล้องแบบให้แบบ จิก ตาโตแบบให้น่ากลัว
ส่งอารมณ์
ไม่ใช่ตาโตเป็นไข่ห่านนะคือโตแบบว่าแบบ ส่งความน่ากลัว
มันเป็นศาสตร์ของการแสดงอะนะครูครับ
เป็นศาสตร์ของการแสดงเขาจะรู้เราไม่รู้ เนี่ยเขาจำกับให้เราแบบว่าอ่ะอย่างนี้นะต้องแบบ
อืม
ให้มันสั่นหน่อย
ครับ
ตีแล้วมันก็ไม่ได้สั่นขนาดนั้นหรอก
ครับ
เขาให้เราสั่นอย่างเดียวเลยอ่ะ แล้วก็จับให้ทำเงี้ย
เออเออเพิ่มอรรถรสนะครับ
เพิ่มแบบความสมจริง
เออ
แล้วก็แก้วน้ำโหตีแบบพลัง
เออเออ
น้ำสะเทือนแล้วเขาก็เขย่าอยู่ข้างล่าง
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย กับภาพยนตร์ก็เทคนิคเทคนิค
ครับ
ครับ
ในภาพยนตร์เรื่องโหมโรงเนี่ยครับครูครับ มันมีความจริงอยู่ขนาดไหนที่แบบการปะทะกันของสองสำนักอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นไหมถ้าย้อนกลับไปในอดีต
จริงครับจริงครับ
เป็นอย่างนั้นเลย
จริงครับเป็นงั้นเลย
งั้นครูขยายความเรื่องสำนักปี่พาทย์ได้ไหม
ครับ
ได้ทราบก่อนว่าสำนักปี่พาทย์จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรมีแค่ระนาดเหรอหรือมีอย่างอื่นด้วยหรือ
เป็นเครื่องตี
เป็นเครื่องตีเป็นหลักเลย
ครับวงดนตรีปี่พาทย์อ่ะมันเครื่องตีมีดีดสีตีเป่าสี่ชนิด
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ดีดสีเป็นเครื่องสายมโหรีเครื่องสายตะตีเป่า
ครับ อืม ครับ
เป็นปี่พาทย์
อ๋อตีกับเป่า
ใช่ครับก็ตีทุกชนิดเลยมีอย่างเดียวคือเป่าคือปี่
อยู่ในวงอยู่ในวงปี่พาทย์
ใช่ครับที่เหลือเป็นตีหมดทั้งอย่างมีปี่ปี่อันเดียว
ครับ ครับ
แล้วที่เหลือก็จะเป็นตีทั้งหมด
ถ้าว่ามีเป่าเดียวอะนอกนั้นตีทั้งหมดเลย
ใช่
แล้วระนาดล่ะครับมีระนาดเอกมีระนาดเอกครับ
ระนาดทุ้ม
ระนาดทุ้ม
ครับในโหมโรงก็ระนาดเอกระนาดทุ้มแต่จริงๆเขามีระนาดเอกเด็กทุ้มเด็กอีกนะแต่สมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีละ
อ่ะ ครับ
มีของวงใหญ่ของวงเล็ก
ครับ
ชิงชาบกับมง
ขอให้ไปตีอ่ะ
จังหวะอาเป็นตีหมดแล้วครับกลองอะไรก็ว่าไปกลองสองหน้าหรือตะโพนก็เอาเอาสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ใช่ไหมครับ ครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาประชันกันเหมือนในหนังอย่างนั้นไหมครับครู
เหมือนนะแต่ว่าในหนังด้วยความเป็นภาพยนตร์เขาต้องสร้างให้มันดู
ครับ
เข้มข้นกว่าเดิม
เหมือนสู้กันกับสองทีมฟุตบอลนะแต่เหมือนบิ๊กแมตช์นะฮะ
ใช่ครับ ครับครับจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เมื่อก่อนนะใช่ไหมครับ
คือเดี๋ยวนี้ก็เป็น
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็เป็นนะ
เพียงแต่ว่าเข้ามาแต่งเติมมาให้มันแบบ เข้มข้นขึ้นหน่อย
อ่า
ว่าสู้แล้วยังฟังไม่ค่อยออกให้
ครับ
ตัดสินเลยเงี้ยเชิดต่อตัวกัน
ครับ
ให้ดูว่าใครตีไม่ทันใคร
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนในหนังเนาะ
ครับแต่จริงๆแล้วเชิดต่อตัวจริงๆแล้วเขาจะเขาจะไม่มีไม่ไม่ทำกันมันโหดไป
เออ
คือเรื่องจริงนะคือมันมัน โหถึงให้รู้แพ้ชนะไปข้างตีไม่ทันกูเลยเงี้ยมันมันโหดไป
ครับ ครับ
เขาจะนถนอมน้ำใจกันสมัยนี้แต่ว่าไอ้ที่เป็นในหนังไม่มีการถนอมน้ำใจเลยมาเชิดต่อตัวพวกขุนอินตีไม่ทันเลยมือแข็งมือตายใช้เกรงมากเกินไปก็แพ้เลยถ้าตัดสินเรื่องตรงแบบว่า
ครับ อ่าอ่า
มันจะรู้ได้ไงแพ้ชนะดูตรงไหนดูไม่ออกเหมือนนักฟุตบอลอ่ะ
ครับ
เห็นไหม คุณว่าเมสซี่กับโรนัลโดใครเก่งกว่ากัน
พูดยากอีกครับทีเนี้ย
นั่นแหละ นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
ถ้าพวกโรนัลโดผมชอบโรนัลโดถ้าพวกเมสซี่ผมว่าเมสซี่เก่งกว่าเหมือนกันพิพากษากันเหมือนกันก็แล้วแต่คุณจะชอบใคร
เออ
เสร็จแล้วมีวันหนึ่งหนังสร้างขึ้น เรื่องฟุตบอลเอาโรนัลโดกับเมสซี่วิ่งแข่งโดยมีฟุตบอลติดเท้าให้เข้าเส้นชัยปรากฏว่าโรนัลโดชนะ
ครับ
เมสซี่วิ่งไม่ถึงหกล้มก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือการสร้างเรื่องราวมา
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะ
ให้มันมีจุดที่
ถ้ามีจุดว่าแพ้ชนะเลยใช่แต่จริงโรนัลโดเมสซี่ก็วัดกันไม่ได้
วัดกันให้ได้แพ้ชนะกันให้ได้ อ่า
ทุกวันนี้ไปวัดกันรางวัลบัลลงดอร์เมสซี่เยอะกว่าแต่โรนัลโดยิงเยอะกว่า
อ่า ครับ เพราะฉะนั้นการการตัดสินของการประชันของวงปี่พาทย์ทั้งสองวงให้คณะกรรมการเป็นคนตัดสินคือรู้อยู่แล้วแหละว่าประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
ดีกว่าประมาณนี้เก่งกว่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีกรรมการตัดสินนะเขาไม่มีกรรมการตัดสินนะให้ฟังกันเอง
ฟังกันเอง
ครับอย่างผมลงก็ไม่ตัดสินนะให้ฟังกันเอง
ตัดสินกันเอง
ตัดสินว่าขุนอินแพ้เพราะวิ่งแข่ง เห็นไหม
อ๋อ
ไม่มีกรรมการครับถ้ามีกรรมการตัดสินเมื่อไหร่เป็นการประกวด
อืม
นึกออกไหม
อย่างนี้ผมเข้าใจแล้วมัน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 
ประชันไม่ตัดสินฟังกันเอง
หนักแน่นไร้ที่ติ
ไม่มีใครตีได้ดุอย่างนี้แน่
โหวันนี้ได้ความรู้ใหม่แล้วประกวดกับประชันแตกต่างกันนะครับ
ต่างกันครับ
ประกวดคือต้องมีคณะกรรมการตัดสินประชัน
ใช่ มีหนึ่งสองสาม
มันอยู่ที่ความชอบสิ ใช่ไหมครับครู
ใช่ ใช่ครับ
อยู่ที่ความชอบความพอใจ
ชอบข้างไหนนะพอใจข้างไหน
เออคุณมีความสุข คุณอิ่มกับสิ่งไหนมากกว่ากันแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่
จบ
จบ
นี่การประชัน
ครับ
นะครับแล้วชีวิตจริงครูเคยประชันไหม
เคยครับ ถ้าประชันเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่า มันไม่ค่อยมีเวทีให้เล่น
ครับ
แต่ก็มีบ้างมีมีก็สมัยก่อนก็ชันตามเวทีงานไหว้ครูดนตรีไทยเป็นสมาคมนู้นสมาคมนี้ก็มีครับ
ครับ แต่ไม่เหมือนในหนังใช่ไหมโอ้โหต่อนัวกันปงเพลงปง
ไม่มีหนัง ไม่มีก็คนเราสองเพลง อ่ะเขาเพลงเราเพลงเขาเพลงเราเพลงจบวัดกันเอง
อ่า ครับ
เราจะมีเทคนิคความรุนแรงการวิธีการตีคนดูมันจะรู้
อืม
วงนู้นอาจจะมีแต่กำลังไม่มีสมองไอ้ก็เป็นอันเนี้ย
ครับ มีเหตุการณ์ไหนที่แบบประทับใจไหมครับครูครับที่แบบการประชันกันแล้วแบบรู้สึกประทับใจในชีวิตจริง
ถ้าประทับ ประทับใจในชีวิตจริงผมไม่ได้ประทับใจกับประชันเท่าไหร่ครับ
อืม
ผมเฉยๆแต่ประทับประทับใจตอนประกวด ปีสามเจ็ดการประกวดวงปี่พาทย์
ครับ
ประกวดแต่งเพลงใหม่ทั่วประเทศเลยรับสมัครทั่วประเทศ
เราก็เอาสำนักศิษย์สุพจน์โตสง่านี้เข้าประกวด
ครับเขาต้อง เขาต้องเอาเทปเนี่ยส่งเข้าไปส่งเข้าไปทุก แล้วคัดเลือกให้เหลือสามสิบวง ผมก็ติดหนึ่งสามสิบวง
เราต้องแต่งเพลงใหม่ขึ้นมาเหรอ
ต้องแต่งเพลงใหม่เข้าไป
อ่ะแต่งเพลงใหม่ขึ้นมาครับ
ครับ แล้วก็ส่งเทปไป
ครับ
แล้วก็เขาตัดสินเหลือสามสิบวง
ครับผม
แล้วเขาได้แบ่งเป็นสามสายสายละสิบวงแต่ละวงเนี่ยสิบ
ครับ
หนึ่งสองสามเอาวงเดียวแล้วไปเจอกันรอบชิงที่โรงแรมอิมพีเรียลแล้วก็มีถ้วยรางวัลพระราชทานพระกนิษฐาเจ้าเป็นประธานมอบรางวัล
ครับ
พร้อมด้วยเงินสดหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
อืม
ครับ ผมก็ติดเป็นตัวแทนกลุ่มสองแล้วก็ไปรอบชิงผมชนะเลิศ
โอ้โห
ชนะเลิศครับ
สำนัก ศิษย์สุพจน์โตสง่า
ท้ายนำสิทธิโตงาด้วยชนะเลิศ
ชนะเลิศ
ครับ
เพลงครับครูที่สำนักแต่งไปเป็นยังไงฮะ
ชื่อเพลงผมแต่ง ครับผมชื่อแต่งผมแต่งเพลงชื่อแผ่นดินทองเถา
ครับ
แผ่นดินทองเถา
อืม
ก็ เป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลงเถานะ เป็นระบบการร้องส่งรับส่งแต่ผมจะมีเป็นแบบเป็นจังหวะ marching มาท่อนเปลี่ยน
ครับ
เป็นเป็นมาร์ชจังหวะมาร์ชมาปนด้วยเป็นเป็นเป็นเที่ยวที่สองอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ประตบแต่งทำนอง แล้วก็จะมีการออกท้ายเพลงเมืองไทยใหญ่อุดมดินดีสมเป็นนาสวนอะไรเงี้ยเป็นตกแต่งใหม่
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็ มันจะมีเป็นความสนุกด้วยเป็นความฮึกเหิมเพราะมันมีทำนองไทยๆท่อนหนึ่งอีกท่อนนึงเป็นทำนอง
เออ
marching
เออ
มันเป็นการบิ้ว
เหมือนเราดีไซน์
ให้ฮึกเหิมดี
การแสดงของเราเข้าไปเพราะฉะนั้นการประกวดเนี่ยเขาจะวัดกันตรงไหนครับครูโอเคประชัน
ผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหน
ความพึงพอใจแล้ว
เขาวัดจากการพอใจกรรมการ ไม่มีเกณฑ์ผมก็ไม่รู้จะชนะหรือแต่ของเราเราเราดีจริงอ่ะ
ไม่มีเกณฑ์เนี่ยแต่มีคณะกรรมการนั่งดูเอา
ใช่ชอบใครก็ติ๊กติ๊กติ๊กวงนี้เลย
ผม เออ
แล้ววงไหนติ๊กเยอะสุดก็เอาวงนั้นไป
อืม
แต่ผมตอนที่จ่ายผมติ๊กผมหมดเลยสิบวงให้หมดคะแนนมาเลยวงนี้เอาไปสิบวงนู้นเจ็ดหกสี่เนี่ยเขาก็มารวมว่าคนไหนเยอะกว่าอย่างเงี้ย
อ่า นี่คือความประทับใจ
ครับ
ของการประกวด
ครับ
ของครู
ครับ
นะครับย้อนกลับไปที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับเราดูในหนังเนี่ยหนังโหมโรงเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะรู้สึกกับผมก็คือเฮ้ยได้รู้เรื่องราวของระนาดได้เห็นถึงความน่าสนใจของดนตรีวงปี่พาทย์ของประเทศไทยของเราเนี่ยตั้งแต่ในอดีต ในภาพยนตร์เนี่ยการตีระนาดเนี่ยฮะประชันกันเนี่ยสู้กัน มีเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างนี้ไหมคุณ
มีจริงครับมีจริง มีจริงๆสมัยก่อนมีจริงๆเลยครับ
เป่าจากกันเนี่ยเหรอ เป่าคาถาจากกันนี่เหรอ
ใช่ครับ
เริ่มตั้งแต่สำนักก่อนที่ออกมาสำนักไหม
มีครับสมัยปู่ผมก็มี
ก่อนจะออกมานี่เริ่มละพิธีกรรมละมาเป่าจากกันก่อนแข่งอีก
ใช่ครับ ก็คล้ายๆอย่างเงี้ย มีมีคาถากำกับหมดทุกอย่าง
อ๋อ
อย่างเช่นง่ายๆว่า เอ่ออย่างในหนังผมลงเห็นว่าส่งปุ๊บ เราตีปุ๊บตะกรวดจะหลุด
นั่นไง
จะหลุดหลุดคือแพ้เลยนะโบราณก็ถือห้ามห้ามหลุดนะ
อ่าห้ามหลุดเหรอ
คุณต้องเตรียมตัวมาให้ดีก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
หลุดแพ้เลยแบบนั้นคุณอินในฉากก็จะแบบส่งไล่ให้ผู้หญิงไปให้แล้วก็หลุดพระเอกก็เป๋เลย
มันมีจริงๆนะ
คือเป๋ มีจริงครับแต่ว่าทางคณะผมอ่ะ มี มีจริงแต่ว่าคุณลุงผมผมไม่ได้เรียนไว้เขามีแบบใช้
ครับ
ใช้ดีดดีด
มัน ถ้าเรียกว่าอะไร
ดีดของเข้าไป
แท็กติกแท็กติกไหม
แท็กติกมันเป็นไสยศาสตร์การคือเราไม่ได้เลขอะไรกล
อ่าเรียกแท็กติกดีกว่า ครับผมเป็นแท็กติก
นะไม่ได้มนต์เอาด้วยคาถาครับแต่ท่านของผมก็มี ผมก็เรียนกับพ่อผมก็ก็มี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 จริงแน่ๆผมยืนยันมีจริงครับผมก็ทำตลอด เล่าย้อนไปคนโบราณนะคนโบราณนะ ตระกูลผมไม่เก่งเรื่องนี้นะเพราะว่าตระกูลผมอพยพมาจากบางปะอิน บางปะอินอยุธยาเมืองหลวงเก่า พอยุคนั้นปุ๊บพงกรุงศรีแตกใช่ไหมก็พระเจ้าตากสินก็มากรุงธนบุรีแล้วก็ว่าไปทีนี้ตอนยุคนั้นอ่ะรัชกาลหนึ่งสองสามสี่มันก็จะมีพวกบางปะอินเนี่ยที่มันหลบจากตัวเมืองมามามันอยู่ตรงหมู่บ้านบางปะอินคนบางปะอินเนี่ยจะมีพวก พวกจอมขมังเวทเป็นเสือ
ครับ
ไม่ใช่โจรนะเสือนะเรือมาเสือคอยปล้น
อ่าเป็นเสือ ก็ต้องมีวิชานะครับครูครับ
อ่าต้องผู้ที่มีวิชาหมดต้องหนังเหนียวก็เป็นธรรมชาติของโบราณเขาไม่มี
ครับ
พวกเยียวยาสารหัวโภคดินฟ้าอากาศไม่มีการ ประมวลผลว่าจะฝนตกไม่ตกเขาก็จะมีคาถาห้ามฝนห้ามลมใช้ชีวิตโบราณ
ครับ
ก็จะมีสืบต่อกันมานานแล้วและ ครอบครัวผมตระกูลผมมาจากบางปะอิน
ครับ
นั้นปู่ผมก็เก่งเรื่องนี้มาก
มีเรื่องลี้ลับอาถรรพ์อะไรแบบ เล่าให้พวกเราได้ฟังกันหน่อยไหมครับครูครับ
สมัยก่อนก็
ไล่มาเลยฮะ
จะมีคุณลุงคนหนึ่งอยู่ลูกศิษย์ปู่ผมเขา เขาเป็นนักดนตรีปี่พาทย์นะแต่ไม่เก่งแต่ชอบ เป็นนักเลงคุมวงปู่ผมเสียชีวิตแกก็ออกไปพเนจรไปเป็นนักเลงสองสี่เก้าเก้าเลยเขาเล็กน้ำแชร์เยาวราช
ครับผม
คุมเยาวราชก็เลยเขาจะมีคาถาคุณที่เก่งมากครับ เด็กที่บ้านผมไม่มีใครโดนอาหาร
หืม พอมีคนนี้อยู่
ตั้งแต่ไหนปู่ผมแล้ว
ไม่มีเลย
ไม่มีปัญหาปู่แล้วแล้วคุณลุงนี้ก็เรียนด้วยคุณพ่อผมก็เรียนแต่คุณพ่อผมไม่ได้ทำ แต่มาถึงผมผมทำ เด็กบ้านผมผมทำไม่มีใครโดนอาหาร
เฮ้ย
ไม่มีเลยครับ
มีคาถา
ไปจับใบดำใบแดงมันจะรอดเข้ามาเองเลย
เฮ้ย
ทุกคนเลยยุคนี้เราไปถามเลยยุคยุคก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวไอ้มันต่อรุ่นเลเวลสี่สิบอายุอะ
เฮ้ยมันมีคาถาแบบนี้ด้วยเหรอครู
ครับมีครับมีครับจริง ผมไม่ได้พูดมันก็มันก็จะโม้นะ
ไม่ติดทหารเนี่ย
ถามเด็กผมได้เลย
มาเลยฮะ
ครับเด็กเด็กที่บ้านผมชีวิตประจำวันผมใช้สิ่งของมันชีวิตประจำวันแล้วคุณลุงเนี่ยก็เขาถ่ายทอดวิชามาให้ผมเหมือนกัน
อ่ะ
คุณพ่อผมก็ให้อันเนี้ยดูเดี๋ยวตำราพ่อผมเนี่ย
อันนี้โอ้คือตำราจริงๆเลยฮะ
เนี่ย โอ้โหอะไรไม่รู้บานตะเกียงเนี่ยพวก คาถาอาคมต่างๆอ่ะ
เราต้องใช้
ใช่
วิจารณญาณนะ
บางครั้งใครไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ผมผมก็ทำจริงๆนะว่าบางครั้งเนี่ย ฝนตกต้องห้ามไว้ก่อนมันเสียงานเลย
คาถาหยุดฝนนี่มีจริงนะ
มีครับมีครับ
คือเรารู้จักกันก็คือปักตะไคร้
ไม่ใช่เพราะว่าคาถาที่มันเด็กๆเขาจะมีคาถากำกับคาถากำกับมีเขาเสก
แล้วอย่างนี้ต้องไงฮะคาถาครับ
ที่ไม้ตีพริกอ่ะก็คือสากกระเบือมีคาถา ท่องสามจบ
ครับ
แล้วก็ปักไปเลยปัก แต่ก่อนผมทำบ่อยนะโอ้โหฟ้าครึมๆเนี่ยโหเป็นวงกลมเลย
ครับ
เด็กเห็นทุกคนแล้ว
ก็คือไปตกที่อื่นน่ะแต่ตรงช่องวงกลมนี้ไม่ตก
ไปตกที่อื่น ห้ามตก แต่ว่าการผืนธรรมชาติเนี่ย มันจะเป็นสิ่งไม่ดีกับตัวเองนะโรคภัยไข้เจ็บมันจะมา
มันต้องมีสิ่งที่ต้องแลกนะ
ต้องแลกถูกต้องเลยผมก็เลยเลิกเลิกห้ามฝน
ต้องแลก อืม
ถ้าจำเป็นจริงอาจจะทำมันมันต้องก็ตกไปครับนี่ แต่ก็จะมีบางครั้งบ่อยๆเลยไม่ต้องบางครั้งก็บ่อยเลยมาก
อืม
ก็ ลม
ครับ
บางทีลมมาแรงมากนะ
ครับ
ไม่ทำยังไงก็ต้องทำ
ครับ
ต้องห้ามลมห้ามลมก็ใช้มีโต้ มาอย่างนี้บ่อยมาก
ห้ามฝนใช้สากกระเบือ
ใช่ครับ
ห้ามลมใช้มีดอิโต้
ครับแต่ไม่ต้องให้คาถาหมดนะต้องคาถาหมด
ต้องต้องมีคาถากำกับด้วย
มีคาถากำกับหมดเลยแล้วก็ผมก็จะปักบ่อยบางที ว่าตอนหน้าฝนปีนี้ยังปักเลยที่มันมีเหตุการณ์ตรงถนนบรมที่ ป้ายเป้ยกระเด็นหมดเลยอะ ที่นี่ลมแรงมากเต็นท์จะเคลื่อนแล้วอะไม่ไหวแล้วอะ
ครับ
ผมก็ต้องทำ ทำปักปุ๊บ
ทำไมต้องใช้มีดอิโต้ครับครู
ไม่มีลมเลย เป็นคาถาของเขา
อ๋อคุณต้องใช้มีดอิโต้เท่านั้น
ครับแล้วก็ปักกั้นใจปักสวนสวนก็ลมให้ให้ฉีกลมอะ
มันใช้เวลานานไหมครู ท่องไปแล้วปักไปแล้ว
ห้าม ห้ามห้ามลมไม่นานห้ามฝนนาน
ฟันไปแล้ว
คาถายาวห้ามฝนเหนื่อยมาก
แล้ว
สามจบ
ปุ๊บไปเนี่ยมันใช้เวลานะหยุดเลย
หยุด หยุดยังไงก็หยุด
เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยและเป็นคนทำด้วย
ผมทำตลอดเลยฮะ ทำเองตลอดเพราะเดี๋ยวหลังคาเปิด
โอ้
มันจะลอยแล้วให้ผมทำยังไงผมก็ต้องทำ
หยุดเลย
หยุดครับ แล้วตอนที่มันเมื่อปีที่แล้วมีเหตุการณ์ที่เป็นเป็นทางถนนบรมย่านโหพายุหนักๆเลยนะ
ครับ
ไม่ไหวแล้วอ่ะผมก็ปักปุ๊บ หยุด แต่ข้างบนมันดัง เสียงลมพัดข้างบน
ผมเหมือน เหนือไปอีกชั้นหนึ่งนะ
ใช่ได้ยินเหมือนเหมือนเครื่องบินแล่นอ่ะ มันเป็นการขอ
ครับ
ขอให้เขาพัดผ่านเบาบาง
อืม
เบาบางลงนึกออกไหมให้ไปที่อื่นก็ตรงนู้นตรง
ครับ
เห็นเห็นอยู่ทางด้านไม้ไกลๆยังบุบบุบของเราเอื่อยๆอยู่ไปบางคนก็ไม่ไหวจริงๆมีดโกนบาด
ครับ
ก็ สามสี่เข็มช่วยได้ก่อนหยุด
หยุดเลือด
ปิดปิดแผลปิด
ครูมีคาถาหยุดลมหยุดฝน
มีครับมี ครับ
หยุดเลือด
ครับ
หยุดได้เลยเหรอ
ได้ครับได้ครับ
ใช้อะไรฮะ
ก็ใช้คาถา
สากกระเบือมีดโต้หยุดเลือดนี่ใช้อะไรครับครู
ครับน้ำลายใต้ลิ้น ลองดูเดี๋ยวผมหยุดให้มาหามีดมา
เดี๋ยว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 
อันนี้อันนี้เป็นความเป็นเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อแล้วก็มีแบบเป็นคาถาปูนคาดคอ
ทีมงานจะลุกไปเอามีดมาทำไมเรา เอาเป็นความเชื่อแล้วใช้ได้จริงไหมเอาครูเอา
ใช้ได้จริงครับก็ใช้ตลอดไม่ใช้ไม่ได้ชีวิตเขาชีวิตประจำวันเราใช้ในเรื่องของชีวิตประจำวัน
คือครูเคยใช้แล้วใช่ไหมหยุดเลือดเนี่ย
ครับ อยู่เคยครับ
สมมุติแบบแบบโดนแบบเส้นเลือดใหญ่นี่นะครูนะสมมุติคนในสำนัก โดนแบบมีดบาดเส้นเลือด
มันเขาเรียกว่า
เลือดเลือดไหลนี่หยุดก่อนได้เลย
มันต้องได้แค่นิ้วโป้งเราแค่นี้
อ๋อ
มันแค่น้ำลายติด
อ๋อแค่น้ำลายติดโอเคโอเค
แผลลึกได้แต่ว่าห้ามยาวมีดมีดบาดอ่านิ้วโป้งเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ประมาณนิ้วโป้งประกบนี่นะ ต้องเป็นน้ำลายใต้ลิ้น
อ่าให้ประกบอยู่บางทีมันยาวไปไม่รู้ทำไงมันอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไม่อยู่
ครับ ครับ
อ่ะ
แล้วทั้งแบบหยุดลมหยุดฝนหยุดเลือดเนี่ย มันต้องมีคาถาถอนไหมครับครูครับ
มีครับ อ่า
เอาสมมติปล่อยลมหยุดไปสักพักนึงเนี่ยต้องถอนคืนไหม
ถ้า ต้องถอน
คืนกลับสู่ธรรมชาติแบบเนี้ย
ต้องถอนครับต้องมีวิธีถอน
อ๋อต้องมีวิธีถอนด้วย
ใช่ครับวิธีถอนเหมือนกันสักกระเบือก็เหมือนกัน ของพ่อผมเรียกพ่อผมเรียกปูนคาดคอนะ คือคุณลุงคุณที่บ้านเป็นลูกศิษย์ปู่ผมคือคือลุงเล็กนะแกผมก็ถามว่าแกเป็นปูนคาดคอเลยแกเหนียว
ครับ อืม
ผมก็เรียนแต่ไม่เคยลองว่าเหนียวหรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกให้ทำแล้วเนี่ยปูนเนี่ยกินหมากมันจะฝาดนะถ้าเตะปุ๊บ
อืม
ให้พาดปุ๊บแล้วก็ชิมดูว่ามันมีรสชาติหวานหรือมันเปรี้ยวทั้งอย่างไม่ฝาดไหม
ครับ
นั่นแหละที่ได้ผลแล้วผมก็เสกหวานตลอดเลย
อ๋อ
เสกหวานตลอดเลย
ครูมีกี่วิชาเนี่ยที่สืบทอดกันมา
เอาจริงกับพ่อ
ครูได้เยอะไหม
ไม่เยอะผมใช้ของจำเป็นต้องใช้
อืม
ชีวิตประจำวัน
ก็คือมีใช้บ่อย
ครับก็
มีอะไรที่แบบ คาถานี่แหละที่ได้รับสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อ ยังไม่เคยได้ลองใช้เลย
ไม่มีครับลองใช้หมดแต่ว่าลองคือใช้จริงๆเลยก็มี ตีระนาดอ่ะการ
อ่า
เสกคาถาเนี่ยเอาเนี่ยให้คนดูหลงไหลคนชื่นชมหัดเมื่อเจ้าซ้ายขวาต้องเสกไม่เหมือนกันวิธีปลุกเครื่องดนตรีปลุกตะโพนให้มีความไพเราะ
อ๋อ โอ้โห
จริงๆผมคนเรียนน้อยกว่าพ่อผมนะ
ครับ
คุณพ่อผมเขาเรียนโอ้โห กำแพงแก้วเจ็ดชั้น
กำแพงแก้วเจ็ดชั้นนี้เป็นพระคาถานะ
สวดคุม สวดคุม
คลุม
ครับเพื่อไม่ให้สิ่งของที่ฝั่งตรงข้ามเขาทำเข้ามา
โอ้เหมือนเป็นบาเรีย
ครับทางทางคนเขาคนทางตรงนู้นเขามีคาถาเหมือนกันนะไม่ใช่วงเรามีวงเดียวนะฮะ
คุมนะ อ่า
ต่างคนต่างมี ผมเป็นคนที่ว่า รู้จักคนตกฟากเวลาเกิดไหม
เวลาตกฟากนี่สำคัญนะ
สำคัญมาก
การดูดวงนี้ถ้ารู้เวลาตกฟากนี้ทะลุเลยนะครับครูครับ
ใช่ ทะลุเลยถือว่าวันนี้จะมีคนเป็นเศรษฐีมาเกิดเวลาสิบหกนาฬิกา
อ่า
ใครเกิดทำไมครับโอ้โหนี่มันมหาเศรษฐีเลยบิลเกตอีลอนมัสก์มาเกิดอะไรเวลาเนี้ยแต่ถ้าคุณไม่ตรงสิบหกอาจจะเยื้องไปไม่เกินชั่วโมงก่อนหลังชั่วโมงนึงก็จะเป็นรวยอยู่เหมือนกันแต่อาจจะไม่ถึงเขา
ครับ ครับ
มีดวงโจร ดวงโจร <laughs> เกิดมายังไงก็ต้องเป็นโจรเขาถึงห้ามพ่อแม่ห้ามมีปฏิสัมพันธ์ตอนวันพระ
อืมครับ
วันพระจะปล่อยผี
ครับ
ปุ๊บปฏิสัมพันธ์ปุ๊บผีไปเข้าไปสิงไอ้ลูกเนี่ยที่ไอ้ลูกที่ทรพีที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่
มันเป็นความเชื่อมา
เป็นเรื่องจริงผมเชื่อ
ต้องใช้วิจารณญาณ
วิทยาครับ
ในการรับชมรับฟังหน่อยนะ
ลูกศิษย์ผมอะ ประมาณสิบกว่าคนดีกว่าไม่โดนอาหาร
ครับ
ผมก็เลยไม่ทำแล้ว มันเป็นสิ่งที่ มันผิดผิดนะผมคิดว่ามันผิดไว้มันต้องรับใช้ชาติ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคาถาขอดชายผ้า
วิชา ขอดชายผ้า
ผ้าขาวผืนหนึ่งลอดรู้จักลอดไหมลอดบ้านที่ที่วิ่งข้างล่างเนี่ยเนี่ยกระดานเนี่ย
อ๋อครับครับ
เรียกลอด
อ๋อ
ลอดหนึ่งลอดถากมา
ครับ
แล้วไปที่โบสถ์
อืม
แล้วก็นั่งบริกรรม
ครับ
พักแล้วขอดใช้ผ้าขอดมือเดียวด้วย
อ๋อ
ห้ามขอดสองมือ
ครับ
สอดเสร็จปุ๊บอึดใจเป่าฟุต ลอดประกบ พับให้กลมใส่มือปุ๊บมึงวิ่งเลยห้ามหันดูโบสถ์
อือฮึ
หันดูโบสถ์โดนทันทีเลย
อือฮะ
แล้วเก็บวันนั้นน่ะไปเกณฑ์อาหาร
มือกำไว้
ครับแล้วก็ไปไปพิงพระพอถึงวันเกณฑ์ก็เอามาแล้วไหว้เอาเอาไปด้วย ครับเอาไปด้วยตอนจับนะตอน
ใบดำวิ่งปรึ๊ดเลย
ตอนดับเอาไปด้วยนะอยู่ตัวตัวนะ
อ่าสมมติสมมติตอนจับนี่กำด้วยมือซ้ายเนี่ยนะ
ครับ ครับแล้วก็หยิบมือขวา
รอด
รอดนั้นสมัยรุ่นปู่ผมแล้วอะรุ่นรุ่นผมจะไม่รอดได้ยังไงวันเกิดผมมันตรงกระทิงวัน
ครับ
กระทิงวันก็คือผมเกิดเดือนเก้า
ครับ
แรมนะข้างแรมกลางคืนนะแรมเก้าข้ามเดือนเก้าเวลาสิบเก้า
อื้อหือ
ก็รู้นานแล้วเป็นดวงที่คนที่เล่นของขึ้น
มันเป็นดวงไงครับ
โดยตรงเลยทางนี้เลย
อ่า
พุธกลางคืนด้วยราหูด้วย
ครับ เออ
ข้างแรมด้วยสนิทเลย
ครับ
เป็นราหูเต็มๆเลยแล้วก็เป็นคนที่ว่าเหมาะเหมาะเพื่อเหมาะกับการทำเล่นพวกนี้มันก็จริงนะผมตั้งแต่เด็กแล้วก็คุณพ่อผมให้คาถาห้ามเลือดเงี้ยเวลาสมัยก่อนอยู่ในสวนสำนักพิพาทอยู่ช่วงหนึ่งมันโดนเรื่อยนู่นบาทวิบาทผมก็เป็นคนห้ามเลือดประจำเลย
ครับ ครับ หยุดเลย
หยุดทุกครั้งเลยพอเปลี่ยนคนมาห้ามมันมันมันไม่ได้ฮะแล้วตอนหลัง
เออ
ประมาณสักห้าหกปีหลังอะผมไป ไปมีอาจารย์คนหนึ่ง เขาสอนผมนั่งกรรมฐานผมก็นั่งกรรมฐานตลอดแล้วก็ ผมก็มีศัตรูเยอะนะคนเกลียดเยอะคนเป็นอิจฉา
ครับ
ก็ไม่ชอบผมวันนี้ผมก็ อยู่ในวิชาหนึ่งก็ไม่ต้องตอบโต้ ต้องแบบให้ตั้งกรรมฐาน ล่วงทีละคนทีละคนบางคนก็ตายนะมีจริงๆนะ
อืม
เสียชีวิตเลยเพราะเขาคิดไม่ดีกับเรา ก็รู้เรารู้ตัวอยู่แล้วเราเป็นคนเล่นของขึ้น แต่อย่าไปทำของใส่ใครเขาผมมีนะคาถาที่ว่าสาปแช่งไงไม่ให้ผุดไปเกิดเลยอ่ะเรียกพญาถอนเสาเรือนอ่ะ ผมมีมีแต่ผมไม่เคยใช้มันบาปอ่ะ
มันบาปตัวเราด้วย
ครับคือว่าไอ้ไอ้ของพวกเนี้ยโบราณเขาจะมีแบบว่าเป็นกะลาพริกเกลือเจ็ดเม็ดเขาเรียกว่าแช่งกันแล้วมีคาถานะตัวหนึ่งเขียนชื่อใส่
ครับ
โพเพจุดท่องคาถาแล้วคว่ำ เจ็ดวัน ถอนเสาเรือนเลยอยู่ไม่ได้เป็นบ้าไปเลย
โอ้
มันก็ตายไปเลยแต่ว่า เขาสั่งว่าพ่อสั่งว่าไอ้อย่างเงี้ยห้ามใช้นะถ้าจะใช้คือก็ใช้กับคนแบบประมาณว่าฆ่าพี่ฆ่าน้องมึงตาย อย่างเงี้ยแล้วทำอะไรไม่ได้อ่ะให้ใช้
ครับ
แล้วก็บาปกรรมอยู่ดี
นี่เรากำลังคุยเรื่องโหมโรงนะฮะไม่ใช่เรื่องจอมขมังเวทนะฮะ
ครับ แล้วรู้ยังผมลงจริงหรือไม่จริงแค่นี้จริงไหมตกลงว่าจริงไหม
ฮะ ผมก็มันก็มีส่วนจริงไป
มันจริงแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่ตรงกับวิชาที่ผมเรียน
เยอะเลยครูครับ
<laughs> ผมไม่เคยทำให้ตะกั่วหลุดได้
ครับ
มันคือมันคือไม่ได้เรียน
ครับ
คือไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับ
ครับ
ครูครับแล้วอย่างนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับครูไอ้เรื่องพวกนี้มันยังขลังอยู่ไหมอ่ะ มันยังได้อยู่เหรอในยุคสมัยเนี่ยที่เขาบอกโอ้ยุคไหนยุคนี้มันสมัยไหนแล้วไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ย
ได้ครับ มันเป็น ครับก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ครับแล้วแต่เชื่อแต่ก็ผมไม่รู้มันได้กับตัวมาเยอะ
มันยัง ยังไงอ่ะ อ่า
อ่ะขลังไม่ขลังก็ไม่รู้เสื่อมไม่เสื่อมไม่รู้แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราปฏิบัตินะ
ก็ทำตอนนี้ก็ทำได้
ครับเราปฏิบัติดีอ่ะเรานั่งกรรมฐานคือไม่ไปว่าร้ายใครของที่ห้ามกินเนี่ยมันก็มีจริงๆ
ครับ มีข้อห้ามจริง
ครับผมก็ไม่กินพวกน้ำเต้าแล้วก็ใบสะระแหน่
ทำไมสะระแหน่ทานไม่ได้ฮะ
ต้นกำเนิดจากประจำเดือนผู้หญิงอะไรเงี้ย แล้วประกอบกับผมก็ไม่ชอบกินอยู่แล้วไง
อ๋อ ครับ
ก็ไม่ต้องกินกันเอาง่ายๆนะเราไม่ได้จอมขมังเวทกันโอ้ยแบบมาตีรำพันแทงกันเราไม่ใช่อย่างนั้นผมเป็นนักดนตรีโบราณที่ใช้ใช้ประกอบ
ครับ ครับ
กับชีวิตประจำวันเท่านั้นเองเราไม่ถึงกับโอ้ยแบบ ตีรำพันแทงครับเป็นนักเลงอะไรเงี้ยเป็นคนสักยัง <laughs> ไม่ใช่ไม่มีครับผมก็ไม่ไม่ชอบสักด้วยครับ
<laughs> ครับ แล้วก็มีได้สืบทอดนะครับ
เป็นผู้สืบทอด
วิชาต่างๆมาแค่นั้นเอง
เอาไว้ใช้ในชีวิต จริงใช้ชีวิตจริงประกอบมัน
นะครับ แล้วก็บทบาทนะของขุนอินในภาพยนตร์เนี่ยโอ้โหมันเปลี่ยนชีวิตครูไปขนาดไหนฮะ
แต่อันนั้นอ่ะ ไอ้เปลี่ยนชีวิตจากไอ้เรื่องบทบาทต้องยกให้ผู้กำกับเขาความดีของเขา มันได้ดูออกมาดีไอ้ตอนแรกออกมาแรกๆมันก็ไม่เปลี่ยนนะ
อืม
เพราะหนังไม่มีใครดู
ครับ
เจ๊งว่าเจ็บอันตรายฉายได้สามสี่วันโดนถอดเลย
เออผมจำได้มันจะมีกระแสมาช่วงหนึ่ง
ครับ
แล้วอยู่ดีๆก็แบบเฮ้ยหนังมันดีนะคนก็มาดูกันทีเนี้ย
ครับ หนังผมดังได้หนังเข้าวันที่หกกุมภาประมาณวันที่สิบกุมภาโดนถอนแล้ว
ครับ ครับ
เลิก
เออ
นี่ก็
โดนออกจากโรงใช่ไหม
ฮะแล้วก็ได้เว็บไซต์ของพันทิปมีคนไปพูดแล้วก็ทุ้งกัน
เออ อืม
แล้วมีคุณกนก กับคุณสรยุทธ์เนี่ยมาบิวก่อนเลย
ครับ
แล้วก็ เอาผมไปออกรายการถึงลูกถึงคน
อ่า
เออนั่นแหละรายการออกเรตติ้งดีนะ
ครับ
ผมไม่ออกรายการเขาไปคุยเรื่องผมลงนะผู้กำกับพี่อิทธิสุนทรผม
โอกลายเป็นกระแสไปเลยนะ
ท่านมุ้ยแล้วก็พระเอกโอ
อ่าพี่โอ
อนุชิตพอจบเบรกเนี่ยผมต้องไปตีระนาดออกไปไปโชว์ระนาดกับเปียโน พอเช้าขึ้นมาปุ๊บโอ้โห โทรศัพท์ประมาณสามร้อยกว่าสาย
อืม
โทรศัพท์เจ๊งเลยฮะโทรศัพท์
ให้ไปออกรายการเหรอหรือมีงานติดต่อเข้ามา
ออกรายการติดต่องานงานอีเวนต์ติดต่อเข้ามาเพราะผมเป็นคนที่ชอบทำดนตรีร่วมสมัยคิด ทำในสิ่งที่ใหม่ๆขึ้นมาอันนี้เป็นอีกเวอร์ชั่นของชีวิตผมคือการทำมาหากินแต่ว่า มันก็จะแปลกที่ว่าผมเป็นทางนี้
อืม
อันนี้คือสร้างสรรค์อันนี้สืบสาน
อืม
แต่ผมเป็นคนจริงนะ
ครับ
เอาจริงๆว่างาน contem ดนตรีร่วมสมัยอ่ะผมว่ายุคนี้นะ ยาก ผมคิดอะไรใหม่ๆมาคนเขาจะชอบในงานผมมากอ่ะคนอย่างยังโอมเงี้ย
ฉันน่ะแค่แค่รักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือเราอยู่คนเดียวไปจนวันตาย
เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับได้รับสืบทอดนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิชาต่างๆนะครับหรือว่าประเพณีปฏิบัติโบราณโบราณมานะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับครูได้ทิ้งท้ายว่าพอยุคสมัยมันเปลี่ยนเนี่ย
ฮะ ฮะ
มันมีคำว่าดนตรีร่วมสมัย เข้ามานะครับแล้วสมัยก่อน กับปัจจุบัน ครูเนี่ยใช้มันมาเชื่อมกันยังไง คุยกับตำนานติดตามได้ อี พี หน้าครับ ผู้สนับสนุนเทปนี้ของเรานะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับนี่คือเซรั่มบำรุงหนวดเคราบำรุงเส้นผมนะครับใครอยากที่มีผมดกดำมีหนวดเคราดกดำสวยงามฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับถ้าใครสนใจนะครับ add ไลน์เฟิร์มได้นะครับมี at ข้างหน้าด้วยนะครับเข้าไปสอบถามรายละเอียดต่างๆแล้วก็ซื้อกันได้เลยของเฟิร์มเซรั่มนะครับ